สามคำถามทายใจคนเป็นแฟนกันถวยผิดถือแป้งน่ารัก พร้อมสำหรับคำถามบอเรียนเซิร์นทางหลังสิบเก้าจ้าห้ามลักแอบฟังเด็ดขาดผู้ใดจีไผก่อน
ต่างคนต่างจีบกัน
เดทแรกพากันไปบอลใด
ไอเต็ก
หนังเรื่องแรกที่เบิ้งน้ำกัน
Long Live Love
อ่าโอเคมา <laughs> มาผู้ใดจีบไผก่อน
เฮาจีบก่อน
ไผไผไผจีบไผก่อนเฉลย
คนต่างจีบกัน
<laughs> เดทแรกพากันไปเที่ยวบอนใด
ไอเด็ก
เฉลย
ไอเต็ก
อ่าโอเคหนังเรื่องแรกที่ว่าเบิ้งน้ำกันเรื่องเอียงเอาแล้ว
ยังวะ
ห้ามใบห้ามใบห้ามแนมหนากันได้ขาด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขึ้นกัน
ติ๊กตอก
Long Live Love
แม่นบอ
Long Live Love
Long Live Love ไหน
อ่าโอเคถึงต้องถึกสองพิษหนึ่งเนาะแต่ว่ากะถึงทำโทษคือเก่าเพราะว่าพิษหนึ่งคอก็คือบ่ได้เลยโอเคเอาทำโทษกันเองเด้อเอ้ยน่ารักกุ๊กอันเนโอเคจังใดต้องขอขอบใจเนาะที่มามวนน้ำกันขอขอบใจเด้อบ๊ายบายสามคำถามทายใจคนเป็นหมู่กันพร้อมบ่
อ๋อ
เรียนเซิร์นจ้ะพร้อมสำหรับคำถามเนาะแฟนคนปัจจุบันของเจ้าซื้อหยัง
บ่มี
เจ้ามากินน้ำอีหยังที่สุด
เป๊ปซี่
สเปคผู้ชายของเจ้านี่มักคนแบบใด
สูงกว่า
มา <laughs> พร้อมแล้วสำหรับคำถามแฟนคนปัจจุบันของเรานี่ซื้อหยัง
บ่มี
ถือว่าถือกาหมู่เจ้ามากินน้ำอีหยังที่สุด
<laughs> น้ำลา
เป็นบ่
เห็นกินเป๊ปซี่แพ้
<laughs> ผิดสเปคผู้ชายของหมู่เจ้านี่มักคนแบบใด
สูงมั้ง
ถึกบ่
เออ
อ่าเก่ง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 แต่ว่า game over คือเก่าถือว่าตอบถึกสองรับผิดหนึ่งเนาะพร้อมสำหรับบทลงโทษเราบอกนับหนึ่งสองไป <laughs> แป้ง
มึงสิตายแล้วกี้
<laughs> นับหนึ่งหนึ่ง <laughs> โอเคจังใดต้องขอขอบใจเนาะที่มามวนน้ำกันขอขอบใจเด้อบ๊ายบายสามคำถามทายใจคนเป็นพี่น้องกันช่วยผิดถือแป้งพร้อมบ่
โอเค
แฟนคนแรกของเจ้าซื้ออีหยัง
บ่เคยมีแฟน
อีพออีแม่มักจมเรื่องอีหยังให้เจ้าตลอดเลย
บ่อยากให้มีแฟน
ฉายาเจ้านี่ซื้อหยัง
ชื่อแองเจิล
มา <laughs> แฟนคนแรกของเราเนี่ยซื้อหยัง
เลย
แมนบอ
บ่แม่นบ่เคยมี
บอแมนแล้วตอบว่าบอมี <laughs> อีพออีแม่มักจมเรื่องอย่างไงแล้วตลอดเลย
การใช้ชีวิตของเรา
อ่ะเฉลย
จมบ่อยากให้มีแฟน
<laughs> เป็นไอ้น้องกันนี่หลีวะนี่ <laughs> ฉายาของเราอีกซื้อหนึ่งเลยที่ว่าคนในบ้านสิเอิ้นกันเนี่ยฉายาอย่างอีกซื้อหนึ่ง
แองเจิล
ถือปะ
ถือ
ถือโอเค จังใดทำโทษกันเองเอาพี่น้องกันหนึ่งสองสามอ่าหนึ่งสองไปโอเคจังใดต้องขอขอบใจเนาะที่มามวนน้ำกันขอขอบใจเด้อขอขอบใจเด้อบ๊ายบาย